นี่ไงถ่ายวิดีโอแล้ว น้ำไหลแล้ว
เออ
พี่คำสิงมา พี่คำสิงเอาไม้มาแทงให้ ทะลุแล้วครับ นู่นทะลุทะลุไปถึงนู่น น่าจะได้ครึ่งสระอยู่ ไม่ไม่ครึ่งก็เต็ม
ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวฝนตกมาอีกตา แทงตรงนี้ น้ำก็ไหลแล้ว
โดนโดนลง
ลิประตูง <laughs> ฝนตกเมื่อเช้า อ๋อเมื่อวานด้วยตอนกลางคืน แฉะไปหน่อย พอซื้อตาต่อ แป๊บหนึ่งเด้อตา ให้คลองไส้ไก่ ทางนี้ทำลงน้ำจากหมู่บ้านลงมา ให้ไหลไปถึงนู่น ปรับดินได้แล้ว
ผมเย็นอย่างเดียวเลย